ทำไมมานั่งตรงเนี้ย มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรครับ ต้นแค่มาคิดอะไรเรื่อยเปื่อยพี่ภู
ถ้ามีอะไรอึดอัดอ่ะ บอกพี่ได้นะ
ต้นคิดถึงพ่อกับแม่ครับ
คิดถึงก็โทรหาสิครับ
โทรไม่ได้แล้วครับ เมื่อเดือนที่แล้วท่านเพิ่งเสียครับ
พี่ขอโทษนะ
ชีวิตคนเรามันก็ตลกดีนะพี่ภู เหมือนมันแบบ ชีวิตแบบ ต้นอุตส่าห์พยายามมาอยู่ตรงเนี้ย ต้นอยากให้เขาภูมิใจอะ แต่พี่ฟูดูดิ ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วอะ ต้นก็ไม่รู้ว่าต้นทำอะไรไปเพื่ออะไรเลยอะ อีกอย่างนะครับ ต้นรู้สึกว่าต้นอาจจะไม่เหมาะกับที่นี่แล้วก็ได้
ทำไมคิดงั้นน่ะ
พี่ภูก็ดูต้นดิ เต้นก็ยังไม่เก่ง แถมขายังต้องมาเจ็บอีกอะ มันเป็นตัวถ่วงทุกคนชัดๆเลยอะ
พี่เชื่อว่าเราทำได้ เราเก่งที่สุดเลยนะ ในสายตาพี่ เรื่องอุบัติเหตุมันก็เป็นแค่เรื่องเล็กน้อยอะ ไม่เป็นไรนะ พี่จะคอยให้กำลังใจอยู่ตรงนี้
จริงเหรอครับ
จริงดิ พี่จะโกหกเราทำไม พี่มั่นใจว่าเราทำได้
ครับ